สวัสดีครับและนี่คือเกม Project Zomboid เกมเอาชีวิตรอดในโลกของซอมบี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มต้นกันใหม่ครับ สืบเนื่องจากคราวที่แล้วเนี่ยเราเอาชีวิตไม่รอด และครั้งนี้เราจะเริ่มเกมกันใหม่นะฮะ และเมืองที่เราจะเลือกก็เป็นเมืองใหม่ดีกว่า เพื่อประสบการณ์ที่สดใหม่ครับ ในส่วนของอาชีพเนี่ยคราวที่แล้วเราเลือกเป็นอาชีพว่างงาน แล้วเราก็เลือกคุณลักษณะของตัวเองนะฮะ แต่คราวนี้ผมคิดว่าเราลองเลือกจากหนึ่งในอาชีพที่ตัวเกมพัฒนามาให้ดีกว่า คนตัดไม้ก็น่าสนใจนะครับ พยาบาลเดินเสียงเบาด้วย เกษตรกรเพาะปลูกได้ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเป็นพยาบาลดีไหมฮะ การเป็นพยาบาลอาจจะทำให้คุณรอดชีวิตได้ยาวนานขึ้นหรือเปล่า หรือคุณจะเป็นแพทย์ดีฮะ โรงพยาบาลสูงมาก ความฟิตสุดยอดอยู่ จะดูธรรมดาครับ อาวุธมีดคมสั้นของอาวุธมีคมสั้นๆนะฮะ จริงๆก็น่าสนใจนะ คนตัดไม้เนี่ยจะมีคุณลักษณะพิเศษคือเป็นผู้ชำนาญการใช้ขวานนะครับ โอ้ อ่านผ่านศึกก็จะไม่เกรงกลัวสิ่งใด เทรนเนอร์ก็มองเห็นคุณค่าทางโภชนาการของอาหารนะฮะ คนทำเบอร์เกอร์ก็เป็นกุ๊กครับ ผมคิดว่าผมอยากลองเป็นแพทย์ดูนะฮะ สืบเนื่องจากในยุคนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า intern จบใหม่เนี่ยเขาลาออกกันสูงนะครับ เราก็เลยจะเข้าไปดูว่าชีวิตการเป็นแพทย์เนี่ยลำบากมากน้อยแค่ไหนครับ ยังเหลือแต้มที่ใช้ได้อีกสองแต้มครับ ผมคิดว่าเราจะเป็นแพทย์ต้องอ่านเร็วไหมว่องไวไหมฮะ อาจจะต้องว่องไวนะฮะ ว่องไวแล้วกันครับ โอเค บันทึกไว้ดีไหมเอ่ย นายแพทย์รีกันนะฮะ บันทึกไว้ฮะ และไปเลย หน้าตาเนี่ย ผมขอตัวละครหน้าตาแบบเดิมนะฮะ ส่วนเสื้อเนี่ย คุณหมอเป็นเสื้อสีขาวแล้วกัน เริ่มกันเลย ปุ่มปุ่มปุ่มและประสบการณ์เอาชีวิตรอดในฐานะคุณหมอในเมืองเขตกักกันซอมบี้แห่งใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับ แน่นอนครับหลักสูตรเก่าของเราคือการหาอาหารนะ เอาชีวิตรอดไว้ ของที่เก็บกินได้เนี่ยก็เก็บไว้นะฮะ แครกเกอร์ ข้าวสารอาหารแห้งนี่ของโปรดเลย ค็อกเทลว้าว อาหารกระป๋องดีมากเลยครับ อืม พลาสเตอร์ รองพื้นเหรอฮะ เก็บไว้ทำไมเอ่ย หนังสืองานไฟฟ้าเลเวลห้าเยอะไปนะครับ บ้านหลังนี้มีอาหารให้เราหรือเปล่านะ ผมขอเดินปกตินะฮะ หนังสือพิมพ์จ๊ะเอ๋ อ่า อุ๊ย เสื้อหรือว่ารอยสักครับ หรือว่าเป็นแผลตามตัว มีคนไข้ให้รักษาเต็มไปหมดเลยครับ การตกปลาเลเวลหนึ่งนะครับ งานโลหะการน้ำเงินของจะเป็นครับเก็บไว้ก่อนนิตยสาร ตอนนี้สิ่งที่ผมต้องการอาจจะเป็นในส่วนของอาวุธและกระเป๋านะครับ ชุดออกกำลังกายคุณหมอว่าไง รองเท้าออกงานเหรอฮะ ไม่เอา ซีดี เพื่อขนสัตว์มีลายด้วยนะฮะ crop top เหรอจะเซ็กซี่เกินไปหรือเปล่า คอเต่าครับ น่าสนใจนะฮะ นิตยสารปริศนาคำใบ้ บ้านนี้ว่างเปล่ามากเลยอ่ะ ขออาวุธสักชิ้นได้ไหมเป็ด เป็ดยางเราไปทำไมครับ ขวดน้ำก็ไม่มี มีแต่หนังสือครับผม หรือว่า นี่คือบ้านของคุณหมอก็เลยเป็นแบบนี้หรือเปล่าตอนนี้เวลาเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ครับแต่รู้สึกว่าข้างนอกอาจจะมืดเล็กน้อยอาวุธเราก็ไม่มีครับผมอาจจะลองเข้าไปเยี่ยมเยียนในโรงซ่อมรถของบ้านนะฮะตอนนี้ยังดูปลอดภัยอยู่รองเท้าทหารครับสวมใส่เลยรองเท้าขี่ม้าเหรอฮะความเร็วไหนสูงกว่ากันนะอ่าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ศูนย์จุดเก้า อืมรองเท้าทหารละกันครับคอมแบทถุงปูนขวานเล็กน่าจะใช้ได้ครับตะปูค้อนทุบเนื้อขวานเล็กละกันครับข้อเหล็กก็น่าสนใจนะฮะความแรงเนี่ยอันไหนแรงกว่ากันวะพวกขวานกับค้อนขวานแรงกว่านะฮะตะปูเนี่ยเราสามารถทำเป็นเศษผ้าม่านได้นะถ้าผมจำไม่ผิดเป็นเศษผ้าม่านที่อุ้ยโอ้โห ของดีครับขวดน้ำปิดไว้ก่อนขวดน้ำเป็นของดียังไงเดี๋ยวเรามาดูกันในโลกแร้นแค้นเนี่ยฮะเมื่อคุณผจญภัยคุณจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ใส่น้ำอ่าตอนนี้เราก็จะอยู่ข้างนอกได้ยาวนานขึ้นครับรองเท้าใช้ได้นะเนี่ยรองเท้าในเท่มากเลยคุณหมอดีนครับข้ามไปอุ้ยผมเพิ่งเห็นครับไม่ดีเท่าไหร่นะอยู่กันไม่ดีเท่าไหร่นี่คืออยู่กันเยอะไปหน่อยนะเสียงเหมือนกรหน้าต่างจะพังนะครับ ถ้าไปข้างหน้าต้องเสี่ยงนะแน่ๆเลยโอ้โห มีดปักหลังพวกเขาอยู่เราเป็นคุณหมอครับจริงๆการรักษาก็เป็นกระบวนการหนึ่งที่สำคัญนะฮะพวกเขาอาจจะจำเป็นต้องได้รับการรักษาอุ๊ยนี่นะฮะมีผู้ป่วยนอนอยู่มุมบ้านนะฮะอุ๊ยมีใครได้ยินเสียงเราเหรอหรือมันคือเสียงแขกในบ้านครับขอสวมใส่นะโอเคถือไว้ก่อนนะครับโอ้โหมาแล้วแขกเอาก่อนเอาก่อนได้ไหมคุณเห็นผมด้วยเหรอผู้ติดเชื้อหญิงรายแรกครับตอนนี้ลูกค้ารายแรกของเราในฐานะ intern ผลักเธอออกไปก่อนแล้วก็ ให้การรักษา อืมนาฬิกาข้อมือนะครับแต่มือซ้ายไว้อ่าโอเคคนไข้รายแรกผ่านไปได้ด้วยดีครับขออนุญาตปิดหน้าต่างก่อนนะ เอาละบ้านหลังนี้มีขนมมีอาหารอะไรน่าสนว้าวที่เปิดกระป๋องครับของสำคัญอีกหนึ่งชิ้นในโลกที่อาหารกำลังทยอยหมดอายุลงนะฮะวันหนึ่งเนี่ยอ่าเขาเรียกว่าอุ๊ยน้ำยาฟอกขาวอุ๊ยขวดน้ำครับใช้ได้เลยนะที่เปิดไวน์ด้วยวันหนึ่งน้ำและไฟก็จะหมดลงนะครับและตอนนั้นเนี่ยอาหารกระป๋องเป็นสิ่งสำคัญมากครับแต่เราจะอยู่จนถึงวันนั้นหรือเปล่าดังนั้นครั้งนี้ความสำคัญจึงอยู่ที่การใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทว้าวค้อนค้อนทุบเนื้อเนี่ยผมขอเก็บไปเลยนะชุดปฐมพยาบาลข้างในมีแหนบเหรอขอถือด้วยมือรองหน่อยแหนบเป็นสิ่งจำเป็นครับชุดปฐมพยาบาลเราก็คืนที่เดิมนะเมื่อกี้เราสามารถเช็ควิธีการซ่อมของได้อ่าเทปกาวกาวใส่นะฮะโอเคงั้นเราจะเก็บเทปกาวไว้ซ่อมอาวุธประจำตัวเรานาฬิกาปลุกเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ตั้งปลุกอยู่ใช่ไหมโอเคเราอย่าไปยุ่งกับมันนะครับมันเป็นระเบิดเวลาชั้นดีคีย์บอร์ดอืมห้องเก็บของหนังสือการ์ตูนวิดีโอเทปเฮ้ยของน่าสนใจเต็มไปหมดเลยครับเสื้อผ้าเสื้อเบสบอลเสื้อขนสัตว์คอวีงานตัดเย็บกางเกงสูทครับป้องกันการข่วนเล็กน้อยนะจริงๆการข่วนอ่าจะเรียกว่าไม่ได้สลักสำคัญเท่าไหร่ครับกีตาร์เบสว้าว อาวุธชั้นเลิศสักหน่อยไหมฮะแต่ของมันหนักไปหน่อยนะเราใช้ของเบาๆเนี่ยแหละ ศูนย์จุดหก เท่านั้นผ้าเช็ดตัวหมอนประแจเทปกาวเทปกาวเก็บไว้ครับประแจปล่อยมันไปรูทครับช่วงนี้ใช้ชีวิตแบบนักรูทของแล้วอุปกรณ์เย็บผ้าเครื่องสำอางยาสีฟันปากกาแดงไม่ยาฆ่าเชื้อครับกันแผลติดเชื้อได้นะฮะอุ้ยย้อมสีผมได้ด้วยเหรอน่าสนใจนี่ใช้เลยได้หรือเปล่าว้าวเรียบร้อยครับอันนี้เราย้อมผมแล้วขอเติมน้ำหน่อยหน้าตาเป็นไงเราหล่อเหลานี่นะอันนี้หิวครับเดี๋ยวลงไปหาอะไรทานข้างล่างครั้งนี้เราจะค่อยๆใช้ชีวิตแบบไม่รีบร้อนครับอุ้ยมีสับเนื้อไม่แรงเท่าไหร่หม้อทำอาหารอุปกรณ์ครัวบ้านนี้ครบเครื่องมากเลยนะเอาละซูกินี่อืมโอเคขอกินองุ่นด้วยครับของหวานโอเคสำหรับบ้านหลังนี้ก็น่าจะพอประมาณนะฮะจะเอมีแขกไหมเอ่ยหน้าต่างโรงรถมีไหมฮะเราไม่เห็นแขกเลยครับอาจจะมืดไปหน่อย ขอเข้าไปหน่อยโอเคปิดหน้าต่างก่อนครับเราไม่อยากรับแขกลวดวิหน้ากากกันฝุ่นความอบอุ่นต้านทานกระแสลมเฮ้ยจริงเหรอฮะน่าสนใจนะอืมใส่ไว้สักหน่อยถังดับเพลิงดับไฟได้นะฮะถังน้ำมันสำหรับคนมีรถเหรอไม้กระดานสำหรับบาริเคดนะครับอันนี้หน้าตาเราเป็นไงอืมสมเป็นคุณหมอครับก็ต้องมีการป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นธรรมดานะถ้าเราจะอยู่ในประเทศไทยนะฮะก็ต้องเป็นคุณหมอโอ้ผมว่าบ้านอุ๊ยเขามาจากไหนกันน่ะ เขาแค่ขยับเขยื้อนตัวเฉยๆใช่ไหมเขาเห็นเราหรือเปล่าเห็นเราสองคนเลยเหรอไม่ได้นะฮะผมไม่อยากรับแขกครั้งละสองคนนะมันมันหนักหนาเกินไปอุ้ยสามคนครับสี่คนแล้วตอนนี้เราจะอ้อมไปนะครับแบบเงียบๆเชียบๆบ่ายสองห้าสิบเองทำไมไม่ตอนนั้นเขาไม่เห็นเราทำไมตอนนี้เขาเห็นเราได้ล่ะครับว้าวอาจจะต้องขอบคุณบ้านกำแพงสูงนะฮะเฮ้ยเขามองเห็นเราไกลมากเลยนะฮะเนี่ยผมกำลังฟังเสียงโดยรอบอยู่ครับโอ้โหพี่จ๋าโอ้โหพี่จ๋าใช้ได้เลยนะเราล่อเขาไปดีไหมฮะเฮ้ยแลโบดเหรอไม่ใช่เฮ้ยเขาไปไหนอะไปไหนอะเฮ้ยเขาตามเขามีจ่าฝูงครับทุกคนเขาเขาดูเหมือนมีจ่าฝูงอยู่นะใช่ไหมนายสีหัวนายโคตรเท่เลยอะหมวกหมวกเขาใส่หมวกนะครับมุมนี้ปิดไหมเอ่ยอ๋อกำลังจะบอกว่ามุมปิดแต่มีผู้ติดเชื้อประมาณเกือบสิบรายด้วยกันนะโอ้โหไม่หันไปมองก็ไม่เห็นเลยค่อยๆเดินนะครับการวิ่งมีแต่จะสร้างปัญหาค่อยๆเดินไปสี่คนเราอาจจะสลัดหลุดก็ได้นะครับห้าคนแล้วตอนนี้ประตูล็อกด้วยอ่ะบ้านหลังนี้เขารักความปลอดภัยกันดีนะ ข้ามรั้วไปครับอุ้ยน่าอะไรจะเอ๋จะมีข้ามมากี่คนครับ ไปดีกว่านะฮะเสียงแถวนี้น่ากลัวมาก อุ๊ยนั่นอะไรไอ้นั่นอะไร กระเป๋าครับทุกคนถือเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าสำคัญมากในโอ้โหเยอะเยอะมากครับต้องวิ่งละฮะตัวละครเราล้มได้หรือเปล่าอย่าล้มตอนนี้นะนายตายแน่โอเควิ่งไปเลยคุณหมอวิ่งไปให้สุดแรงเลยวิ่งอีกวิ่งอีกออกแรงหน่อยอาวุธที่นายถือไม่หนักนะครั้งนี้อืมว้า คุณจะเห็นได้ครับว่าบ้านหลังนี้มีการ barricade อย่างดีนะฮะไปครับตอนนี้ยังไม่รับผู้ป่วยนะขอโทษด้วยนะคุณนายจะยืนเกาะกลุ่มกันไปถึงไหนอ่ะพื้นที่ตรงนี้ก็ดูดีนะครับเอ๊ะตอนนี้เราเคยมาหรือยังอ่ะใช่หลังที่เคยมาหรือเปล่าครับโอเคเคยมาเรียงนะขอทดสอบหน่อยไม้ถูพื้นผมไม่แน่ใจครับว่าเคยมาเรียงอุ๊ยทีวีเปิดอยู่หรอครับใช่ไหมเอ่ยผมมีร่องรอยการกินขนมนะฮะเพลงเร้าหรือมากครับตอนนี้อู้กระเป๋าปืนจนได้ครับเพลงหายเร้าหรือแล้วครับตอนนี้เทสไว้ก่อนนะฮะเพื่อเปิดประตูมาแล้วโดนกระโจนใส่แล้วจะแย่ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วจริงๆก็ยังไม่ควรออกไปไหนนะฮะขอเติมน้ำหน่อยห้าโมงแบบนี้ก็จริงๆก็ควรนอนนะครับหมวกฟางอ่าฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยใช่ครับรองเท้าผ้าใบล่ะวิ่งเร็วขึ้นไหมไม่จำเป็นนะครับเราไม่ต้องการความเร็วดูสงบเฉยเลยอ่ะตอนนี้เราก็มีความฝันใหม่แล้วครับเราจะเป็นราชาโจรสลัดนะฮะเป็นราชาโจรสลัดที่อยู่แก๊งขวานซิ่งแล้วก็มีเรียน skill จากคุณหมอชัปเปอร์มานะฮะอุ้ยนี่มันของสดนี่ครับกระป๋องเบียร์เปล่าปล่อยไปเราขอปิดทีวีก่อนได้ไหมปิดก่อนนะเอาเสียงปิดไปก่อนนะและเอ๊ะอันนี้อะไรอ่ะมันเป็นช่องแบบนี้ล่ะครับกระทะถุงมือจับของร้อนผ้าเช็ดจานมีดหั่นขนมปังซุปเห็ดเนี่ยครับเรียกว่าของที่มีประโยชน์แอบไปบ้านข้างๆได้ไหมเอ่ยจะเอ๋หนุ่มหมวกฟางลูฟี่ไม่มีซอมบี้ตามมาเลยเปิดไม่ออกนะฮะเรียบร้อยประตูบ้านประตูบ้านเท่านั้นโอ้ตรงนั้นมีแขกแต่เห็นเราเลยนะได้โปรดขอเข้าไปหน่อยได้ไหมโอ้โหเสียงแบบนั้นคือเสียงเสียงกลอนพังนะฮะเสียงครึกแล้วเราก็จะเปิดไม่ได้อีกเลยบ้านนี้เขาเปิดทีวีไว้ด้วยหกโมงครึ่งขอเข้าไปหน่อยได้ไหมเอ่ยโอ้โหเสียงครักนี่คือเสียงกลอนพังนะฮะโอเคจริงๆถ้าเราเป็นอาชีพโจรเนี่ยเหมือนจะมีคุณลักษณะพิเศษในการทำให้กลอนหน้าต่างกลอนประตูพังน้อยลงด้วยนะครับแต่ตอนนี้เราเป็นคุณหมออืมอาหารสดตรงนี้ใช้ได้ขวดเปล่าแค่ขวดน้ำก็พอแล้วเนาะขวดมันน้ำหนัก ศูนย์จุดหนึ่ง เองครับงั้นเก็บไว้เก็บไว้เติมน้ำใส่ขวดเปล่าซะหน่อยอ่าสองอย่างนี้หนักประมาณรวมกันประมาณสองไม่เกินสามครับเมื่อกี้อะไรโอ้โหแขกแขกไม่อยากจะรับเชิญกล่องเครื่องมือใส่อะไรอยู่บ้างไม่บอกด้วยมีเปียโนด้วยนะฮะปิดละกันนะปิดไว้ก่อนถึงแม้จะเปิดทีวีเสียงเบาแค่ไหนก็ตามนะครับขอปิดไว้ก่อนโล่งมากเลยผ้าพันแผลครับของดีของดีที่ลูฟี่ต้องการนะกระเป๋าปืนครับกีตาร์เบสกางเกงยีนป้องกันการกัดอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการนะครับดีไหมฮะเดี๋ยวมันมีซอมบี้มีไหมมีใครอยู่หลังประตูบานนั้นหรือเปล่าไม่เอาแล้วพวกคุณดีไหมพวกคุณได้ยินหรือเปล่า มีเสียงเคาะประตูครับปิดผ้าม่านก่อนนะฮะ โอ้ประตูบานนี้ครับบ้านหลังนี้มีแขกที่ไม่อยากจะรับเชิญอ่ะดังนั้นเราจะก่อนประตูพังก็คือเปิดจากข้างในก็ไม่ได้นะฮะไปดีกว่าขอกลับไปบ้านหลังแรกที่มีความปลอดภัยไปครับสองทุ่มแล้วเสียงเคาะประเสียงเคาะประตูของเจ้าซอมบี้จากจากบ้านหลังนั้นยังดังมาถึงตรงนี้เลยครับปิดผ้าม่านหน่อยละกันนะฮะปิดไฟด้วยถ้าเป็นไปได้เพราะว่าเราอยากนอนนะขนมอบกรอบธัญพืชละกันนะฮะ ทักษะปฐมพยาบาลสูงมากครับการเดินเสียงเบาก็ใช้ได้อยู่ยังไงดีฮะเจ้าซอมบี้หลังนั้นยังคงเคาะ โอโอก็มีแขกอยู่นะครับ โอเคไม่มีอะไรเปลี่ยนครับสถานการณ์ยังดีอยู่ตอนนี้นะบ้านชั้นเดียวเราไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่แต่ก็ถ้าตัวละครยังไม่เหนื่อยผมก็ยังอยากสำรวจไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ งามไส้ละฮะตอนนี้วิ่งให้ไวถามว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณเปิดประตูในบ้านที่มีสัญญาณการขโมยนะครับสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นครับซอมบี้จะตามเสียงไปยกเว้นตัวที่มันอาจจะเห็นเรานะฮะนี่จะเห็นได้ว่ามีการเคลื่อนไหวตอนนี้เนี่ยเดาได้เลยว่าซอมบี้ต่างกำลังเคลื่อนไหวไปตามต้นเสียงนะฮะยกเว้นโอ้ยกเว้นตัวที่ได้ยินและได้เห็นเรานะฮะเราจะรอต้อนรับเขาอยู่ตรงนี้มีไหมฮะถึงเหมือนมีคนเคาะประตูบ้านใช่ไหมล่ะแต่สามทุ่มเนี่ยผมว่าเราควรอยู่ในนี้ก่อนนะเปิดไฟสักหนึ่งดวงหาอะไรทำครับสำรวจไปเรื่อยๆของตอนนี้เรามีขนมอบกรอบขวดน้ำขวดใส่น้ำค้อนตะปูเสียงเคาะมันต่อเนื่องขึ้นนะครับแต่ถ้าเคาะประตูบ้านเราเนี่ยมันต้องเห็นสิใช่ไหมต้องเห็นว่าสะเทือนสิหรือว่าตัวละครไม่ควรรู้สี่ทุ่มแล้วนะฮะปกติแล้วพวกคุณนอนกันกี่โมงครับ อุ๊ยมาแล้วคุณว่าเขามีหลายตัวหรือเปล่า เพราะถ้ามีหลายตัวก็จะงามไส้ครับ ดูจากความถี่ในการทุบแล้วเนี่ยน่ากลัวมาก เอ่อฉันยังไม่อยากจบชีวิตตรงนี้นะรู้ใช่ไหม <laughs> ผมว่าผมซ่อนดีแล้วนะ มันไม่ควรรู้สิว่าเราอยู่ห้องนี้นะใช่ไหมยังไงดีฮะเปิดผ้าม่านสักหน่อยนะสามารถยกเฟอร์นิเจอร์มา barricade ได้หรือเปล่าน่ากลัวมากพ่อแม่พี่น้องเออฉันเป็นแค่คุณหมอนะฮะรอไปก่อนนะฮะคุณว่าเขามีหลายตัวหรือเปล่าครับถ้าผมโดดจากชั้นสองผมจะเจ็บตัวหรือเปล่าเอาผ้าม่านออกระหว่างนี้ก็ขอฉีกผ้าม่านนะฮะสร้างเชือกผ้าได้เชือกผ้าหรือยังนะเป็นหน้าต่างไว้ฮะสร้างได้ไหมเอ่ยหรือต้องสวมใส่ค้อนด้วยถือด้วยมือรองอุ๊ยมีแขกเห็นเราครับจากข้างล่างห้าทุ่มครึ่งแล้วขาจะหักไหมครับคุณว่าคนเราขาหักหรือเปล่าหากโดดลงจากชั้นสองแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยเราสามารถโดดไปที่ระเบียงแล้วค่อยๆหย่อนตัวได้นะครับแต่คิดว่าในเกมคงคงไม่ลื่นไหลขนาดนั้นนะฮะผมไม่อยากเปิดประตูต้อนรับครับผมไม่รู้ว่าพวกเขามีกันกี่ตัวอ๋อหรือผมต้องแกะแกะตะปูออกมาก่อนแล้วก็ เสียงหนักหน่วงขึ้นนะฮะเสียงหนักหน่วงขึ้นมาก เสียงเหมือนมีสองตัว โอ้โหนั่นอะไรนะ่ะเดี๋ยวเราวิ่งแล้วล่ะ วิ่งหลบสายตาพวกเขานะฮะ โอ้โห มีประชุมหมู่บ้านกันหรือเปล่า ร่างกายเป็นไงบ้างฮะ ตอนนี้บาดเจ็บนิดหน่อย จากการโดดลงเมื่อกี้เหรอ ก็น่าอยู่นะ แต่มืดมากครับ โอ้โห มืดถึงจะมืดแต่เราก็เห็นซอมบี้นะฮะ ผมลืมวิธีตอกเชือกผ้าไปแล้วนะ่ะ มืดมากๆครับ ของตัวสามตัวครับ อย่าเลย คุณเป็นแค่คุณหมอน่ะ คุณไม่ควรโคตรสู้โคตรโอ้โห holy shit jump scare หรอครับ ชีวิตวุ่นวายมากเลยตอนนี้ จะเอ๋อุ๊ยเขามีกระเป๋าสะพายใบจิ๋วครับ น่าสนใจนะฮะ อ่า แต่เขาไม่ได้มาคนเดียวไม่น่าสนใจครับ อ่า กินกินขนมสักหน่อย แกะขนมซองๆกินสักหน่อย อย่าเลยเธอ อย่าทำแบบนั้นเลย ไปครับ เข้าป่าใช่เรื่องไหมเนี่ยเพื่อน ยังหลักสูตรที่เคยให้ไว้นะฮะ หลักสูตร holy shit เกือบแล้วเพื่อน